เฮ้ให้ดูหน่อย ชัดเจนนะครับ เอาวางไว้ นี่นะ ท่อน้ำมัน ดัดแปลงมานะครับ เออ โอเค รู้เรื่องผมไม่แปลงครับ เห็นนะ เห็นภาพเนาะ เห็นภาพเนาะ โอเค
ปั๊มใหม่ไหม
อ่ะนี่ คิวว่างคิวว่างนะ สไลด์มาหนึ่งคันนะครับสำหรับ Ford Ranger คันนี้นะครับ ยกออกจากอู่แห่งหนึ่ง นะครับ สตาร์ทไม่ติดนะอาการที่มา เดี๋ยวค่อยมาดูกันคันนี้สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ Ford Ranger อ่ามาดูนะ Ranger คันนี้นะครับ วัดไฟวัด ดีลงดีเลย์หมดแล้วไม่ขาดนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ on นะฮะน้ำมันไม่ไหลมาที่ กล้องน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับคันนี้เขาบอกว่าไปเปลี่ยนปั๊มติ๊กมาแล้วนะฮะแล้วก็ เปลี่ยนกรองโซล่านะครับรถคันนี้ขับเข้าอู่ปกติเพื่อทำการซ่อมบำรุงนะครับ แต่ปัญหามันเกิดคือเครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดนะฮะ เลยยกสไลด์ออกมาดู ที่อู่เรานะครับ แล้วคันนี้เบื้องต้นยกถังลงมาดูเลยนะครับเขาก็ไปทำมาแล้วทำไมถึงไม่จบเดี๋ยวค่อยดูนะว่าเป็นที่อะไรนะครับ เออเอาเอาเอากำลังยกลงนะครับสำหรับ Ranger คันนี้นะ ใช่หรือเปล่าคันนี้นะตั้งคำถาม ในใจนะครับว่าสิ่งที่ทำมาใช่หรือไม่นะครับ เขาบอกว่ารถคันนี้ ขับไปนะครับ แล้วก็ ไปจอดเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยน กรองโซล่านะแต่สตาร์ทไม่ติดนะจริงหรือเปล่าแล้วรอตามนะครับ test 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 น้ำมัน มีอยู่นะครับ หนักอยู่
อืม
ที่เองเลย จุด
เอา
จุด เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ สรุปว่า ดังไหม
เงียบกิ๊บถอดติ๊กออกมา
สรุปว่าเป็นปั๊มติ๊กนะครับ
ครับพี่ รอแป๊บ เอง โอ
เพลง้เพลงมาเพลงมานะครับดูดูดูครับดูครับอย่าหาทำนะครับอย่าหาทำเชื่อผมดิ ดูนะท่อมีเนียมนะครับ เหล็กรัด เอาออกไหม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  ลนครับลน
โอ้ดึงออกมาเลยกันพี่ปล่อยมันมันเสียแล้วแหละ
เฮ้ให้ดูหน่อย ชัดเจนนะครับ เอาวางไว้ นี่นะ ท่อน้ำมัน ดัดแปลงมานะครับ เออ โอเครู้เรื่องผมไม่แปลงครับ เห็นนะเห็นภาพเนาะเห็นภาพเนาะ โอเค
ปั๊มใหม่ไหม
มีนะฮะเบิกใหม่ นะสำหรับ Ranger คันนี้นะครับ ต้องเปลี่ยนทั้งลูกอย่างนี้นะครับถึงจะจบนะครับไม่ใช่ว่าเปลี่ยน แค่มอเตอร์นะฮะมีปัญหาแน่นอนนะครับ เบิกศูนย์นะครับ โอ้ ท่อทางเดินน้ำมัน ต้องให้ตัวได้นะอันนี้ให้ตัวไม่ได้นะครับอันตรายเป็นอย่างยิ่งนะครับ คันนี้นะฮะเราทำการใส่ถังน้ำมันเข้าไปแล้วใส่ปั๊มติ๊กเข้าไปแล้วเรียบร้อยประกอบนะฮะ ทีนี้เบื้องต้น ก่อนหน้านี้นะน้ำมันยังไม่เดินทางมาตรงนี้นะฮะ เอาเปิดสวิตช์ on ดู on สตาร์ทดูดิ เบาเบา น้ำมันมานะครับชัดเจนนะ เอาใส่เข้าไป เอาลองสตาร์ทดูอีกที ทำให้เห็นภาพแล้วจริงๆมันติดไปแล้วนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ ชัดเจนจบแล้วนะปัญหาที่เกิดเครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดเกิดจาก ปั๊มติ๊กครับผมจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวออกไปวิ่งก่อนมีวูบวาบอะไรไหมนะครับ ถ้าไม่มีก็ ส่งมอบ รถคันนี้ได้เลยนะครับ มา ออกไปวิ่งทดสอบทดลองกันนะครับ โอ้ พุ่งปูด ต้องทดลองนะครับ ก่อนส่งมอบงานทุกคันนะ วิ่งวิ่งไปกิ๊บอาจจะหลุด หรือน้ำมันอาจจะรั่วซึมได้นะครับ เดี๋ยวเป็นปัญหาย้อนกลับมาหาเรานะ เทสก่อนส่งทุกครั้งนะครับ คันนี้บอกไปจอดอยู่เป็นอาทิตย์แล้วนะครับ เราทำ ชั่วโมงเดียวเสร็จนะคันนี้ อะไรมีพร้อมนะครับผม บางอย่างนะครับบางอย่างก็ต้องรอบางอย่างก็ มีเลยนะฮะส่วนมากอะไรฟอร์ดผมจะสแปร์ไว้นะครับ อ่ะกับเหตุการณ์นี้นะฮะ ที่บอกในคลิปคือการ ดัดแปลงนะครับ ถ้ามันไม่ได้มาตรฐานนะครับก็จะเกิดปัญหานะจะหลงทางเองนะจริงๆเราไม่ได้ว่า เอ่อช่างด้วยกันหรอกนะครับ เราก็ไม่ได้พูดแต่ว่า คือบางอย่างมันได้นะบางอย่างก็ไม่ได้นะครับ การดัดแปลงนะ ยิ่งปั๊มติ๊กนะก็เป็นตัวสร้างแรงดันน้ำมันนะครับ ถ้ามีอาการ รั่วซึมนะรถก็จะมีอาการวูบวาบวิ่งไม่ออกวิ่งอืดนะเป็นไปได้หมดนะครับ ได้มีข้อต่อนะหลายๆข้อในถังน้ำมันก็ไม่ดีนะ อาจเกิดแตกอาจเกิดระเบิดหรือรั่วซึมนะครับ ก็กำลังรถก็จะ ลดน้อยลงไปนะบางทีสตาร์ทติดยากอีกนะครับ เป็นปัญหาแน่นอนนะครับ ก็วิ่ง ดีอัตราเร่งดีนะครับ วูบไม่มีนะฮะพร้อมส่งแล้วคันนี้จบแล้วนะครับ ครับผมกับคลิปนี้นะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าดูอย่างเดียวนะกดแชร์ให้ด้วยกดไลค์ให้ด้วยนะฮะ แล้วก็กดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และทางเพจ Facebook นะครับอู่แง้เจริญการช่างนะครับ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ